ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะ ขอให้ครูบาอาจารย์สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทพเทวดาประจำตัวของคุณ โปรดเปิดทางให้ได้ทราบคำตอบด้วยค่ะ นึกถึงหน้าคนที่คุณอยากทราบคำตอบไว้ ความรู้สึกที่เขามีต่อคุณตอนนี้ เขากำลังรู้สึกกังวลใจกับความรักความสัมพันธ์ค่ะ เพราะมันมีเหตุการณ์หลายสิ่งหลายอย่าง ที่ทำให้เขารู้สึกขัดแย้งในใจของเขาอยู่ค่ะ คุณและเขาอาจจะมีเหตุการณ์ที่ไม่เข้าใจกันนะคะ มีเหตุการณ์ที่อาจจะทะเลาะกัน หรือตัวเขาเองอาจจะรู้สึกน้อยใจเสียใจคุณกับเหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างค่ะ แล้วตัวเขาก็พยายามที่จะเบี่ยงเบนความรู้สึกของเขา ด้วยการที่เขาอาจจะเงียบกับคุณค่ะ แล้วเขาก็พยายามที่จะกลับไปโฟกัสกับการทำงาน โฟกัสกับเป้าหมายในชีวิตของเขาอยู่นะคะ ทั้งที่จริงๆแล้วเขารู้สึกคิดถึงคุณมากๆเลยค่ะ เขาอยากที่จะพูดคุย อยากจะติดต่อสื่อสารกับคุณ มีหลายเรื่องที่เขาอยากที่จะเล่าให้คุณฟัง อยากที่จะปรึกษาคุณนะคะ แล้วตัวเขาเองก็อยากที่จะเคลียร์สถานการณ์ความรักของเขา ให้มันมีความชัดเจนมากกว่านี้ เขาอยากที่จะทำให้ความรักในครั้งนี้ เป็นความรักที่ถูกต้องที่สุด ถูกศีลธรรมที่สุดค่ะ ตอนนี้เขายังเก็บความลับในใจ ยังมีข้อความอีกหลายสิ่งหลายอย่าง ที่เขาอาจจะไม่เคยบอกคุณ เพราะตัวเขาเป็นคนที่เก็บความรู้สึกเก่งมากเลยค่ะ ทั้งๆที่ลึกๆในใจ เขาคิดถึงคุณมากเลยค่ะ เขากำลังรอคอยคุณอยู่ เขารอคอยที่จะให้คุณติดต่อสื่อสารกับเขานะคะ หรือตัวเขาเองกำลังรอคอยที่จะได้พบเจอกับคุณ และความรู้สึกที่ลึกที่สุดในก้นบึ้งหัวใจของเขาก็คือ เขายังรักคุณอยู่เสมอค่ะ เพราะเขามองว่าทุกครั้งที่เขาพบเจอกับปัญหาอุปสรรคใดๆ คุณจะเป็นคนที่คอยช่วยเหลือเขาอยู่เสมอค่ะ คุณจะเป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างเขา คุณเป็นคนที่จิตใจดี มีเมตตา มีจิตใจที่อ่อนโยนกับเขาอยู่เสมอ ทำให้เขารู้สึกว่า คุณคือคนที่ดีที่สุด คุณคือที่พักพิงที่ดีที่สุดสำหรับเขาค่ะ แม่หมอขอข้อความที่เขาอยากสื่อสารกับคุณอีกหนึ่งใบค่ะ My life start when I met you คุณคือแรงบันดาลใจของเขา คุณคือแสงสว่างในชีวิตของเขาค่ะ เพราะเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาได้เกิดใหม่อีกครั้งหนึ่ง ได้เริ่มต้นใหม่อีกครั้งหนึ่ง เมื่อเขาได้พบเจอกับคุณนะคะ แม่หมอขอเป็นกำลังใจให้กับความรักความสัมพันธ์ของคุณในครั้งนี้นะคะ ขอให้คุณโชคดี ขอให้ความรักของคุณในครั้งนี้ได้สมหวังร่วมกันนะคะ